อย่าปล่อยให้เสียงที่ไม่ใช่ของเราทำร้ายสุขภาพที่เราพยายามสร้าง หลายคนตั้งใจดูแลตัวเองเต็มที่ กินดีออกกำลังกายเสริมวิตามินครบ แต่สุขภาพกลับไม่ดีขึ้นเท่าที่ควร เพราะมีสิ่งหนึ่งที่เรามองไม่เห็นควบคุมไม่ได้ แต่ทำร้ายร่างกายเราทุกคืน นั่นคือเสียงรบกวนตอนนอน เช่นเสียงกรนจากคนข้างๆ เสียงรถ เสียงดังจากเพื่อนข้างบ้าน เสียงเหล่านี้แม้จะไม่ได้ดังมาก แต่ก็เพียงพอที่จะทำให้ระบบประสาทถูกปลุกตลอดคืน ผลลัพธ์คือหลับไม่ลึก ผิวโทรม ฟื้นตัวช้า สมองล้า ความจำแย่ลง ทั้งหมดนี้มาจากเสียงที่ไม่ใช่ของเราเลย แต่ตั้งแต่ที่หมอเฟิร์นได้ลองใช้ ARC Sleep Plug 3.0 ที่อุดหูนอนที่พิมพ์ตามช่องหูแบบเฉพาะบุคคล ช่วยตัดเสียงรบกวนได้ 70-80% แต่ยังได้ยินเสียงที่ยังต้องได้ยินอยู่ เช่นนาฬิกาปลุก ตัวนี้สามารถใส่นอนตะแคงได้ไม่หลุด มีทั้งรุ่นธรรมดาและรุ่นเรืองแสงมองเห็นได้ง่ายในที่มืด พอสมองได้ความเงียบที่แท้จริง คุณภาพการนอนก็ดีขึ้น ตื่นเช้ามาสดชื่นขึ้น โฟกัสดีขึ้น อารมณ์ดีขึ้น ร่างกายได้รีเซ็ตใหม่ทุกคืน สุขภาพดีเริ่มจากคืนที่เงียบพอ ให้ร่างกายได้ซ่อมแซมตัวเองได้เต็มที่ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในที่ที่ควบคุมเสียงไม่ได้ หรือถ้านอนเยอะแต่ตื่นมาไม่สดชื่นมานานแล้ว บางทีอาจไม่ใช่ตัวคุณเองที่พัง แต่เป็นเสียงรอบตัวที่พังคุณอยู่ทุกคืน ใครสนใจไปพิมพ์หูเหมือนกัน สามารถทักไปจองคิวได้ที่ ARC Custom ได้เลย